แจ้งบอกคนอื่นนะ อู้อู้ให้มันเป็นน้ำแล้วไปเลย
ก็อู้มาเลย
ก็เดี๋ยวกาพออย่าอู้กับเพื่อนเนี่ยอู้รีวิวเรื่องงานน่ะ
อืม
แม่งอ่ะ
อืม
บ่ใจว่าลูกหนีลูกเหนือเบานะอู้อู้มันแล้วนะลุงชัยผมบ่ใจละอ่อนเด้อ
ได้
เข้าใจก็
โอ้ย
ได้ได้แล้ว
ถูกก็เอาไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะอู้กับเพื่อนต่อสายเพื่อนก่อน เป็นมันยิงเนอะอันนี้นะเป็นมันยิง อู้กับเพื่อน เจ้าสวัสดีเจ้าเอาอะไรอะไรอะไร
สวัสดีครับ
อ๋อนี่แม่นไอ้เสมลุงชัยกับเจ้าเอา
ครับ
เนี่ยเปิ้นอู้มาเนี่ยผมเป็นล่ามเนี่ยเปิ้นพิมพ์มา อ๋อน้องจะอยากให้ไอ้เสมกับลุงชัยไปรีวิวร้านนวดของน้องได้ก็เจ้าเอา
ได้กะ
ได้ก็
ได้กะ
ลุงชัยสะดวกวันไหนเจ้า
แล้วแต่คุณนะครับ
อ๋อลุงชัยคิดอย่างใดเจ้า
แล้วแต่คุณครับ
น้องอยากให้ลุงชัยไปรีวิวการนวดเจ้า
ครับ
พอดีน้องมีพนักงานนวดของน้องอยู่เจ้า
ครับ
ลุงชัยพร้อมมาใดเจ้าน้องอยากได้คำตอบเจ้าเอาอู้ไปพร้อมมาใดว่า
เมื่อใดก็ได้ครับ
เอามาใดกันได้อู้เปิ้นดีอู้เปิ้นดีๆอ่ะ
ครับเมื่อใดก็ได้ครับ
อ๋อลุงชัยสะดวก วันไหนเจ้าบอกมาเลยเจ้าเดี๋ยวน้องจะได้เตรียมพนักงานน้องไว้นวดคือเจ้า
ครับผม
วันไหนดีฮะ
วันไหนอ่ะ ก็มาหูเหมือนกัน
วันพุธบ่
วันพุธก็ได้หรอครับ
เออวันพุธก่อนเที่ยง
ครับ
เนาะ อ่าพอดีน้องมีพนักงานนวดของน้องไว้นั้นสี่คนเจ้า พอดีน้องจะเอา นวดเอาลุงชัยเข้ามานวดทดสอบการนวดดูเจ้า ที่สันกำแพงเนาะ ไปหรอ
ครับ
พอดีลุงชัยจะนวด แบบวิธีไหนเจ้าจะเลือกแบบวิธีไหนที่ลุงชัยจะพอสะดวกเจ้า น้องจะฮื้อพนักงานน้องนวดหน้าลุงชัยได้ก่อเจ้าหน้าลุงชัยมีรอยเหี่ยวยับเหี่ยวย่นนักขนาดเลยเอา มันก็ถึงย่นแต่หน้าดำ
ได้กะ
หน้าดำดำดูแล้วมันมีสง่าราศีเลยเจ้า
ครับครับ
ฮือพนวดหน้าฮือบ่ นอ เออ อ๋อครับแล้วนวดหน้านี่จะใช้เวลาเมินก่อครับผมเป็นผู้จัดการลุงชัยครับผมไอ้เสมครับ ใช้เวลาก็ค่อนข้างจะเมินหน่อยเจ้า บ้านผมจะได้เตรียมเหล้าหรือว่าเบียร์นะครับไปฮื้อลุงชัยตัวครับเพราะว่าแกก็ต้องได้กินได้เติมตลอดเนาะเอาได้เตรียมเหล้าเตรียมเบียร์ไปด้วยบ่ อ๋อได้เจ้าแล้วแต่สะดวกเลยเจ้า แล้วลุงชัย จะสะดวกเนาะเจ้าอ๋อสะดวกครับ ผมไปพร้อมลุงชัยเลยครับแต่ผมมานวดนะครับ น้องดูแล้วหน้าลุงชัยเหี่ยวย่นครับเหี่ยวย่นเจ้า น้องต้องการนวดรีวิวนวดหน้าลุงชัยด้วยฝ่าเท้าเจ้า
เอาเลยครับ เต็มที่เอาตีนย่ำหน้าหาเลย
มาใจเจ้าน้องจะเอาส้นตีนน้องคึงบนใบหน้าลุงชัยนะเจ้า นวดด้วยส้นตีนของน้องเองเจ้ารับประกันว่าตึงแน่นอนเอา
ตามใจ มึงคิดว่ามึงเป็นผู้หญิงแล้วมึงเอาตีนมาย่ำหน้าผู้ชายน่ะ
ไปเมืองใส่เปิ้นไปมึงใส่เปิ้นไปมึงคุณกะอู้
มันมาถูกลัก
งั้นอย่างถึงบ่ถูกเจ้าเพราะน้องก็ตึงรีวิว ตลอดเลยเจ้า น้องนวดหน้าด้วยฝ่าเท้าตลอดเจ้า
อืมอืม
อู้ไปแหละอู้ไปแหละไม่ใหญ่
ก็แล้วแต่แล้วแต่แล้ว
แล้วจะนวดเหรอ
อืม
มันจะไหววะนวดหน้าด้วยฝ่าเท้า
อืม เป็นยัง
ฮะ
มันก็ไม่เจ็บมันได้เจ็บแค่ไหน
ลุง น้องเอาขอน้องนวดประมาณสามชั่วโมงนะเจ้าเอาส้นตีนถูไปถูมาแถวง่ามหูดังป้อง แกนตาป้องเอาอู้ไปแหละจะย้ายจะเอาบ่เอาเอาอุ้ย
สามชั่วโมงเนี่ยนะ เอาตีนนวดหน้านี่นะ มาฮับ
อีแสดงว่าลุงชัยปอดกับเจ้า คนอื่นเปิ้นก็ยังฮับเลยรีวิว
โอ้ก็ไปจ้างคนอื่นเหียกะ
คนอื่นมันบ่ดังเต้าลุงชัยนะกะเจ้า
เจ้าเสม <laughs> ซับส่ง
เออเปิ้นอู้เนี่ย มันเนี่ย
ฮะบ่ได้ยินมัน
ขอเปิ้นพิมพ์มาเนี่ย ผมก็อู้ตัวเปิ้นเนี่ย
ไหน
นี่ล้อตัวหนังสือแดงๆนี่ล้อเนี่ย แดงๆขึ้นมาเนี่ย อันก็ผมไปจุคุณยังหยังก็คุณยังบ่ฮับ ผมก็จะไปส่งกะไปรีวิวอ่ะกำเดียวสามชั่วโมง เอาตีนครึ่งไปครึ่งมาหน้าคุณกำเดียวนะกะ
นี่ฮะเนี่ยเนี่ย
นะ
ได้กะ เอาเลย
อันปัจจัยอันคุณก็ต้องทดลองก่อน ผมจะลองเอาส้นตีนผมครึ่งให้คุณก่อน
ไอ้สีน่าจังคิงขนาดนะ
นี่พวกเอาส้นตีนนวดจนชำนาญละ
เออ
ส้นตีนมันจะบ่ด้านหมดหรอก
เอาถูกกะ
ได้
อันผมผมจะนวดให้คุณก่อนเนาะ
พอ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 
ผมจะนวดก่อน
บ้าโอ้ยสอกซับ
ฮะ